เครื่องบินรบที่ได้รับการยกย่องมายาวนานอย่าง MiG-29 Fulcrum รุ่นปี 2026 ถือเป็นอีกหนึ่งการพัฒนาที่ทำให้โลกการบินทหาร ต้องหันมามองอีกครั้งการออกแบบที่ยังคงรักษาเอกลักษณ์เดิมของตระกูลเอาไว้แต่เสริมด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ทำให้รุ่นนี้มีความสามารถที่เหนือกว่าหลายด้านทั้งด้านความเร็วการเคลื่อนที่ที่ว่องไว และระบบอาวุธที่ทันสมัยการออกแบบโครงสร้างยังคงเป็นแบบลำตัว ขนาดกลางที่ให้ความสมดุลในการบินการเคลื่อนไหวที่คล่องตัวทำให้สามารถเข้าปะทะในระยะประชิดได้อย่างมีประสิทธิภาพ และยังสามารถปรับใช้กับยุทธวิธีการรบสมัยใหม่ที่ต้องการความเร็วและความแม่นยำสูง MiG-29 Fulcrum ปี 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์ที่พัฒนาใหม่ให้มีแรงขับที่สูงขึ้น สามารถทำความเร็วเหนือเสียงได้ต่อเนื่อง และยังมีความสามารถในการไต่ระดับได้รวดเร็ว ระบบควบคุมการบินแบบดิจิทัล ช่วยเพิ่มเสถียรภาพ และลดภาระนักบินอีก ทั้งยังเพิ่มความสามารถในการทำงานร่วมกับระบบอิเล็กทรอนิกส์ทางการทหารที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็นระบบเรดาร์แบบ AESA ที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ไกลขึ้น และแม่นยำกว่าเดิม รวมถึงการป้องกันการรบกวนทางอิเล็กทรอนิกส์ที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น ระบบอาวุธของ MiG-29 Fulcrum 2026 ได้รับการปรับปรุงใหม่ สามารถติดตั้งขีปนาวุธ อากาศสู่อากาศรุ่นล่าสุด ที่มีความสามารถในการยิงได้ทั้งในระยะใกล้ และระยะไกล พร้อมทั้งอาวุธอากาศสู่พื้น และระเบิดนำวิถีที่หลากหลายทำให้เครื่องบินลำนี้ไม่เพียงแต่ใช้ในภารกิจครองอากาศเท่านั้นแต่ยังสามารถเข้าร่วมภารกิจโจมตีทางยุทธวิธีได้อย่าง สมบูรณ์แบบการออกแบบช่องบรรทุกอาวุธยังคงเน้นความยืดหยุ่น เพื่อรองรับอาวุธหลากหลายประเภท และยังมีระบบการชี้เป้าด้วยหมวกนักบินที่เชื่อมโยงกับอาวุธโดยตรงช่วยให้การโจมตีแม่นยำมากขึ้น ห้องนักบินของ MiG-29 รุ่นใหม่ มีการปรับปรุงให้ทันสมัยมากขึ้น หน้าจอแสดงผลแบบดิจิทัล เต็มรูปแบบมีระบบอินเทอร์เฟซที่ใช้งานง่าย พร้อมทั้งระบบการสื่อสารที่เข้ากับเครือข่ายการรบสมัยใหม่ นักบินสามารถรับข้อมูลจากเครื่องบินลำอื่น และจากศูนย์บัญชาการได้อย่างต่อเนื่องทำให้การตัดสินใจเป็นไปได้รวดเร็วและแม่นยำ จุดเด่นอีกด้านคือความสามารถในการบำรุงรักษา MiG-29 Fulcrum 2026 ถูกออกแบบ ให้ลดค่าใช้จ่าย และเวลาในการซ่อมบำรุงลงใช้อะไหล่ที่ทนทาน และระบบตรวจสอบอัตโนมัติ ที่ช่วยให้ง่ายต่อการดูแลรักษาเหมาะสมสำหรับกองทัพที่ต้องการเครื่องบินที่พร้อมใช้งานอยู่เสมอ ด้วยการพัฒนาในทุกมิติทั้งด้านความเร็วความคล่องตัวการตรวจจับ และระบบอาวุธทำให้ MiG-29 Fulcrum ปี 2026 ยังคงเป็นหนึ่งในเครื่องบินรบที่มีความสมดุล และน่าเกรงขามแม้จะมีคู่แข่งจากหลายประเทศแต่รุ่นนี้ยังคงรักษาจุดแข็งของตนเอาไว้และพัฒนาขึ้นในทุกด้าน จึงเป็นเหตุผลที่กองทัพหลายชาติยังคงเลือกใช้งานและปรับปรุงเพิ่มเติมให้สอดคล้องกับยุคสมัย อย่าลืมกดติดตามช่อง Sapeedline เพื่อไม่พลาดการรีวิวเครื่องบินรบรถถังและยานพาหนะทางทหารรุ่นใหม่ๆ ที่น่าติดตามในอนาคต